พาพี่น้องมาเก็บบักพริกจ้ะ บักพริกสามต้นนี่สามสามปอกนี่ปอกหนึ่ง นี่ปอกหนึ่ง กับนี่ปอกหนึ่งเนาะจ้ะสามปอก บัดปอกนี่คือสุกล่ะปลูกพร้อมกันเลยจ้ะนี่ มันคือสุกไวแท้ สิเก็บไปตากเลยจ้ะ เก็บไปตากเฮ็ดอันนั้นพริกป่นหอมๆเลยบักพริกนี่ เก็บพริกไปตากไว้เฮ็ดพริกป่น ใส่ลาบแล้วก็ ใส่ซุปใส่ลาบ ปลูกเฮ็ดปลอดสารเฮ็ดอินทรีย์มัน ตำแจ่วก็หอมหอมเลยมันบ่เหม็นขิว ซื้ออยู่ตลาดก็บ่ไหวดอกมันขิวตำบ่แซ่บ เก็บเอาหน่วยสุกหน่วยเหือมันนะจ้ะ หลายๆอยู่เด้นี่ บ่ได้ฉีดยาฆ่าแมลงเลยจ้ะ มันเป็นเพลี้ยอยู่ที่เทื่อแรกที่มัน ยังอ่อนๆอยู่นั่นนะ แต่มันกำลังเป็นหน่วยใหม่ๆข้อยเอากาแฟข้อยเอาผงกาแฟ กับซันไลต์ไปตีใส่น้ำแล้วข้อยก็มาหดราด บัดเพลี้ยมันเบิดเราก็ฉีดน้ำออก ฉีดล้างคราบล้างอันนั้นมันนะจ้ะ เราก็ออกจากสารเคมีบ่ได้ดอกจ้ะคือจั่งแฟบจั่งสบู่นี่ก็สารเคมีคือกันเนาะจ้ะแต่ว่ามันหักใช้ภายนอก แต่เราหลีกเลี่ยงการ ใช้ภายในใช้การกินลงไปนี่ล่ะจ้ะ ม่วนเราใส่สระผมสระอันถูสบู่ถูหยังนี่ก็สารเคมีคือกันล่ะแต่ว่าแต่ว่าอัน มันอยู่ภายนอกเนาะมันก็บ่อันตรายแรงคือเรากินเข้าไปในร่างกายเราเนาะจ้ะเพื่อน คันเรารักเจ้าของเราก็เฮ็ดกินเองเนาะ จั่งสิปลอดภัยเนาะจ้ะเพื่อนๆเนาะ ค่ะคลิปนี้ก็มาสั้นๆเนาะจ้ะ อ่า ปลูกเองกินเองเนาะจ้ะ ปลอดภัยปลอดสาร นี่ละจ้ะ ก็มีผู้ละสี่ห้าต้นก็ สบายเลยจ้ะ เก็บกินของเจ้าของ เฮาเฮ็ดอันนั้น นี่จ้ะต้นต้นเดียว ปอกเดียว นี่ละปอกนี่ ได้ซ้ำนี่ละจ้ะ เอาไปตาก เอาไปไว้ให้มันสุกแห้งๆก็ตาก เฮาทยอยตากเนาะจ้ะ สะสมไว้ เฮาก็สิปลูกเพิ่มขึ้นเรื่อยๆละจ้ะเพื่อนๆ อยู่ทางแปลงเกษตรพุ่นเฮาก็ปลูกขึ้นเรื่อยๆ เพิ่มขึ้นเรื่อยๆอยู่ ก็คลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงส่ำนี้ก่อนเนาะจ้ะเนาะ พ้อกันคลิปใหม่จ้า สวัสดีจ้า